สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากทางร้านลุงหงานะครับ วันนี้นะครับก็ มารีวิวนะครับ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับที่ เพิ่งเอาเข้าเช็คนะครับเมื่อเช้านะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ วิธีการนะครับถอดลูกสูบนะครับ อ่าตอนนี้ช่างเอ็มนะครับกำลังนะครับกำลังถอดนะครับ ตัวในบล็อกนะครับ ตัวในบล็อกนะครับ มันจะมีตัวดักนะครับ เราต้องถอดตัวดักของทั้งหมดนะครับถ้างั้นเราจะดึงลูกสูบออกไม่ได้นะครับ
ว่าไอ้
อ่ะมันจะมีอ่าแผ่นเหล็กที่เป็นเหงือกปลาหมอนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูอันไหนที่เรียกว่าเหงือกปลาหมอ นะครับ
มันเป็นยังไง
นี่ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าเหงือกปลาหมอนะครับ เขาเรียกกันเหงือกปลาหมอนะครับ จะเห็นรอยนะครับตรงนั้นนะครับอ่าที่ถอดเหงือกปลาหมอนะครับ ตอนนี้ช่างเอ็มก็กำลังถอดตัวดักนะครับ มันจะมีตัวดักที่อยู่ข้างบนนะครับ ไปดูนะครับ ใครที่มีเครื่องอัดฟางนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวดักนะครับ สองข้างเลยเราต้องถอดออกนะครับ ถ้างั้น ไม่สามารถดึงลูกสูบออกมาได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบสี่ใช่ไหมครับช่างเอ็ม เบอร์สี่ ครับเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ
บางคุณนะครับ ยังปลดล็อกเลย ยังไม่ขันน็อตข้างหน้าไอ้ข้างหลังเลย ถอดไอ้เนี่ยออกก่อน
เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างๆตอนนี้นะครับ ช่างอ้วนนะครับกับช่างเดี่ยวนะครับกำลังตัดย่นขนาดนะครับอินเตอร์สี่สี่ห้านะครับ ให้เท่ากับอินเตอร์สี่สามห้านะครับคันนี้ลูกค้าจองไว้นะครับ ลูกค้าอยากได้หน้าแคบลงนะครับ เราจัดให้ได้นะครับ คันนี้นะครับ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับต้องการสีเดิมนะครับ เราก็จะเน้นการถอดมากกว่าการใช้แก๊สลนนะครับ หรือว่าตัดนะครับ เราอยากคงสภาพเดิมๆไว้นะครับ
จะต่อให้ประมาณครั้งเลย
อันนี้ครับตัวดัก อันนี้คือหน้าตาของตัวดักที่เราจะต้องถอดออกนะครับ ถ้างั้นลูกสูบจะก็จะติดนะครับ เอาออกมาไม่ได้นะครับ ต้องถอดทั้งสองข้างเลยนะครับ
แต่อย่าลืมถอดไม้ด้วยนะ
ไม่มีไม้
เออมีไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไม้คือไม้อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวให้ช่างเอ็มนะครับ
ถ้าไม่มีไม้ ถ้าไม่มีไม้ถอด ถ้าไม่เอาไม้ออกถอดไม่ได้
บางบางรุ่นก็มีอยู่สามตัวตรงกลางตัวหนึ่ง
เออ นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับช่างเอ็มจะแนะนำนะครับว่า
มีสองสูตร
ต้องทำตรงไหน
มีสองสูตรถ้าไม่ถอดไม้ก็ถอดตัว ตัวตัวตัวล็อกไรมีดเนี่ยเห็นไหมเป็นเนินล็อกไรมีดแต่ค่อนข้างจะถอดยาก
อ่าอันนั้นมีวิธีการวิธีการหนึ่งนะครับ อันนั้นช่างอ้วนแนะนำมานะครับ แต่เราดูวิธีการนี้ก่อนนะครับ
จะเอาลูกไปไหนไปซ่อนไว้ไหน
ไม่ได้ซ่อนครับ ไม่ได้เอามาครับ
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ไม่จำไปเชียร์ดิ
ใครที่มองหาเครื่องฟางไว้ใช้งานนะครับ แล้วอยากศึกษาหาความรู้นะครับ ก่อนที่จะซื้อจริงนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะครับ ที่ร้านนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะเคราะห์นะครับ เส้นทาง Google Map นะครับ ก็สามารถพิมพ์ ไปใน Google Map ได้เลยนะครับ ก็คือ ลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ใครที่มีแอป Google Map นะครับ ก็สามารถเซิร์ชได้เลยนะครับ
อะไร ฮะ อะไร ไม่เลย เออเดี๋ยวเราพูดอะไรหน่อย ต้นแบบแป๊บ ทดลองมือ
น็อตก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับ อันนี้คือตัวข้างในนะครับ เราจะถอดตัวดักนะครับ แล้วก็เหงือกปลาหมอนะครับ ตัวรีดฟางนะครับ ออกก่อนนะครับ
คุยเหรอ
เราถึงจะถอดตรงด้ามกระทุ้งนะครับ
นี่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 จ่าอยู่ตัวเอง
นี่ครับ
พระเจ้าเนี่ยเนาะจ่าเลย
อันนี้ที่เรียกว่าตัวรีดฟางนะครับ ตัวรีดฟางจะใส่ไว้ข้างใน นะครับ ในตัวนี้นะครับ ตัวรีดฟาง ข้างในตรงนี้นะครับ อันนี้เราตัวรีดฟาง ก็อย่างตัวรีดฟางก็ที่ผมบอกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีอันนี้เหงือกปลาหมอนะครับ แล้วก็ตัวดักนะครับที่อยู่ข้างบน นี่นะครับ ตัวดักอีกข้างหนึ่งนะครับ จะมีสองข้างนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ถ้าเรายืนอยู่หลังเครื่องอัดฟางนะครับ จะมีซ้ายกับขวานะครับ ที่ต้องถอด นะครับ ถึงจะเอาลูกสูบออกมาได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับช่างเอ็ม
เดี๋ยวไปถอดไม้ข้างหน้าก่อน
ถอดไม้ครับ จะมีไม้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไม้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ไม้นะครับ อันนี้ใช้ประแจเบอร์อะไรครับเนี่ย
สิบสิบสามครับ
เบอร์สิบสามนะครับ ถอดไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูหน้าตาของไม้เป็นยังไงนะครับ เราต้องถอดออกนะครับตัวนี้ มีน็อตกี่ตัวครับตรงนี้
สองสองตัวครับ
อ่า มีน็อตอยู่สองตัวนะครับ อันนี้นะครับ ตัวน็อตเขานะครับ อันนี้คือน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนี่ อันนี้ครับ ไม้ อันนี้คือเราต้องถอดออกทุกครั้งใช่ไหมครับ
ทุกครั้งครับ
อ่าช่างเอ็มบอกต้องถอดทุกครั้งครับ เวลาเราจะเอาลูกสูบออกนะครับ เราก็ต้องถอด ไม้ตรงนี้ออกนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ ต้องถอดถอดอะไรก่อน ใบมีดใช่ไหมครับ อ่า ครับ พอถอดไม้เสร็จนะครับเราก็ไปถอดใบมีดนะครับ ใบมีดจะมีอยู่สองใบนะครับก็คือตัวที่ติดกับเครื่อง แล้วก็ตัวติดกับลูกสูบนะครับเราจะถอดนะครับ ตัวที่ติดกับเครื่องออกนะครับ อันนี้ใช้เบอร์อะไรครับช่างเอ็ม
ยี่สิบสี่ครับ
เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ถอดใบมีดที่ติดที่ที่ติดกับเครื่องนะครับก็คือเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เวลาถอดเราถอดตรงนี้นะครับ มีน็อตทั้งหมดกี่ตัวครับช่างเอ็มตรงนี้
สามตัวครับ
ใช้น็อตสามตัวนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับก็ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้เครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรสอบถามที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สามนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ เมื่อเรา ถอดน็อตตัวเมียออกเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ เอาใบมีดออกได้เลยนะครับ อันนี้ขั้นตอน การเอาใบมีดออกก็มีประมาณแค่นี้นะครับ โดยการเอาลูกสูบออกทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับต้องเอาใบมีดออกนะครับ เอฟ ซี นะครับถ้า เอฟ ซี อยากให้เราคอมเมนต์นะครับอ่ะอันนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้เรารีวิวนะครับคันไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้ใบมีดเราถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับใบมีด ใบมีดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ช่างช่างเอ็มเหงื่อเริ่มมาแล้วครับไม่รู้ว่าเพราะว่าความเหนื่อยหรือว่าอากาศหรือว่า อ่าเกรงนะครับเกรงกับเกรงกับการถ่ายวิดีโอนะครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่ถ่ายแบบเต็มๆนะครับกับช่างเอ็มนะครับ อ่ะต่อไปนะครับตอนนี้นะครับก็พอถอดใบมีดเสร็จนะครับ ก็มาถอดด้ามกระทุ้งนะครับหรือว่าด้ามลูกสูบนั่นเองนะครับใช้น็อต อ่าประแจเบอร์สิบเก้า
สิบแปดสิบแปดกับสิบหกครับ
สิบแปดกับสิบหกอ๋อสิบแปดกับสิบหกนะครับ ก็ถอดออกนะครับตัวนี้ อันนี้ช่างเอ็มกำลังถอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถอดไปแล้วจะเป็นยังไงคลิปวิดีโอนี้จะค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าการถอดลูกสูบของอินเตอร์นะครับค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทวนนะครับรายละเอียดการถอด อีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องถอดอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับอันนี้คือช่างแซมนะครับช่างแซมเราให้ช่างแซมถอดชุดปากนะครับเพื่อมาเช็คแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการถอดปากให้ดูนะครับว่าเราเก็บรายละเอียดปากอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็พามาชมนะครับ การถอดลูกสูบก่อนนะครับ ค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับเวลาเราขันกลับไปคืนนะครับก็ให้แน่นพอสมควรนะครับตรงนี้ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับเครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับ
การถอดโซ่บ่
โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้อง
ถอดโซ่
ถอดโซ่ออกนะครับถอดโซ่นะครับการถอดโซ่ก็ เราก็เนี่ยมันจะมีตัว ตัวเร่งนะครับตัวเร่งตัวเร่งก็คือตัวนี้ นะครับเราคลายตัวเร่งก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างเอ็มมาถอดให้ดูนะครับ ประแจน่าจะเป็นประแจเบอร์ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ยี่สิบสี่
อ่าตัวเร่งตัวนี้ครับประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับช่างเอ็ม โอเคนะครับอันนี้คือเราเอาโซ่ออกแล้วนะครับ เราไม่ได้ตัดโซ่นะครับถ้าโซ่ไม่ดีเราจะตัดออกเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
ลายรางครับ
อันนี้ อันนี้ช่างเอ็มบอกว่าคลายรางออกใช่ไหมครับ อันนี้คือราง รางนี่เป็นรางให้ลูกปืนวิ่งข้างในนะครับ ตัวนี้ เราต้องคลายรางออกก่อนนะครับ อันนี้ประแจเบอร์อะไรครับ
สิบสี่ครับ
ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ เพื่อคลายรางนะครับ บางคนเคยถอดแล้วนะครับ ก็ ก็มีอะไรคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ใครที่เคยถอดลูกสูบแล้วนะครับ หรือว่ามีวิธีการที่ง่ายกว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ แนะนำเราได้นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยถอดเลยนะครับ แล้วอยากลองถอดดูนะครับ ก็ลองเอาวิธีการถอดของเรานะครับ ไปใช้ดูนะครับ อันนี้เราจะคลายแค่เฉพาะน็อตตัวข้างบนใช่ไหมครับ อ่า คลายแค่เฉพาะน็อตตัวข้างบนนะครับ
ដាក់ដាក់លុយមក នេះហើយតែយូរមកហើយតែ មួយទៅដើម
อันนี้ ติดเชือกนะครับ ตัดเชือกออกก่อนนะครับ
ទៅវាយទៅ ចប់ដែរ ไม่ได้ช่างก็
โอเคนะครับ อ่ะ เสียงจะดังหน่อย อ่า ช่างเดียวเริ่มมีอารมณ์แล้วครับ เขาเริ่มตีนะครับตอนนี้ อันนี้เราก็ ต่อไปเราก็ต้องมัดตัวขาตัวยูไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าไม่มัดไว้จะเป็นยังไงครับช่างเอ็ม
เซฟดักครับ
เซฟดังนะครับ
เยอะเป็นดัง นอนนะครับ
ช่างเอ็มบอกว่าเซฟดักนะครับ
เดี๋ยวไหน นี่คือสวยเลย
แล้วแล้ว
สวย
แล้วมันก็ติดกระสวยด้วยนะครับ
นี่คือสวยด้วยสวยด้วย
ลูกสูบมันจะติดกระสวยเพราะกระสวยมันมันแทงขึ้นมานะครับ ตัวเซฟก็มีส่วนนะครับ
มันเกี่ยวกับงานมือตรงไว้เจอ วีจี เฮ้ยหน้าแดงตัวกูแดงเลย
โอเคนะครับ
เราได้แล้ว
ตอนต่อไปนะครับ
ดูดูกูตัว แม่น่ะ
พอถอดเสร็จแล้วเราก็ต้องประกบไว้นะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็น มีพวกบูทอยู่ข้างในนะครับ
มุดทองเหลือง
อ่าเป็นบูททองเหลืองนะครับสองแผ่นมาประกบกันนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเคยถอดนะครับ หรือว่าใครที่ไม่เคยถอดก็ลองถอดดูได้นะครับ เพราะว่าส่วนตรงนี้ถ้ามันไม่ดีนะครับ หรือว่ามันหลวมนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ มันมีบูทอยู่ข้างในนะครับ อ่าทีนี้ ต้องน่าจะต้องมีคนช่วยดึงนะครับ น่าจะ ดึงคนเดียวไม่ได้นะครับ อ่ะ ช่างแซมน่าจะไม่ช่วยช่างแซมมามาช่วย จัดลูกสูบหน่อย นะครับ
ลืม ตัวตกตรง ตู้มาไหน บาน ช่วยโห เยี่ยม ได้
อ่า น่าจะต้องโอ้ยนี่โมเล่ไม่มีถ้าโมเล่มีเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ดันกระแทกไปหน่อยนะครับ มันถึงจะง่าย อันนี้ยังไม่ได้ใส่โมเล่นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการดึงออกอย่างเดียว
เทียบเลย
รางบีบเม็ดสัตว์
ได้งอตัวตะเกาะเตียง
รางบีบ คือ
ลายรามเลย
ช่วงช่วงเม็ดเนี่ยช่วงเม็ดเออ
นี่เนี่ย
ลายราม
รางมันบีบเมียดกับลูกปืน
ถ้าเอาออกไม่ได้ต้องคลายรางล่างนะครับ
ลายราม
ที่ติดกับใบมีดนะครับ
ยาวไหนเอาเรียนโล
แต่ว่ามัน
ลูกไรแล้ว
เม็ดเด้อ
เดี๋ยวโดนมีดแล้วนิ้วขาดนะครับ ระวังด้วยครับ อันตรายนะครับตรงนี้ เพราะว่ามันมีใบมีดที่ติดกับลูกสูบอยู่นะครับ
ดูจึงแบบเพื่อนใส่โกรง
นี่น่าจะต้องคลายรางนะครับ อันนี้น่าจะต้องใช้แก๊สเพราะวันน็อตมันขันไม่ออกนะครับ
รับ เอ็ม เอลงดันหมดสนุก เจ็บหลัง นะลองด้วย
เริ่มลูกสูบเริ่มขยับได้แล้วนะครับ
จำได้
อ่ะ น้องอ้วนเอาอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับ
ระวังนะครับ
อ้าวมาแล้วนะครับมาแล้ว
จบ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 
นะครับ
รังไว้ตั้งกีมือ
เดี๋ยวมันจะหนีบนะครับเดี๋ยวมันจะหนีบระวังด้วยนะครับเวลาเอาลูกสูบออกจาก ตัวเครื่องอัดฟางนะครับระวังนะครับ
เป็นน็อตนี่หรอ
จะติดน็อตไหมครับตรงนี้ ถ้าติดต้องเอาออกนะครับน็อตเนี่ยน็อตนี่ครับข้าง น่าจะเบอร์อะไรเบอร์สิบเจ็ดไหม
แปด
เบอร์สิบแปดนะครับ ช่วยช่วยช่วยกันนะ อันนี้นะครับก็ออกมาแล้วครับนี่คือลูกสูบของ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ นะครับ
ย้อนเปลี่ยน
อันนี้ครับอันนี้คือบูทรวมแล้วนะครับ
อืมปืนหนัง
ตัวลูกปืนนะครับโอ้โหสภาพนะครับอันนี้ เขานะครับก็คงใช้งานอยู่นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็น อ่า แถวบ้านเรานะครับ ก็อัดฟางกันแต่แถวบ้านเขานะครับ เหมือนจะเป็นพวก ไอ้พวกม้อนะครับ พวกม้อ นะครับ พวกม้อนะครับ เห็นดอกนี้คล้ายๆม้อเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ลูกปืนใช่ไหมครับตรงนี้ อ่าลูกปืน <laughs> ลูกปืนมองไม่เห็นเลยครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนลูกปืนมีสองตัวครับครับลูกปืนสองตัวแล้วก็มี ตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นจะเป็นลูกปืนตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ นี่คือหน้าตานะครับของลูกสูบ อันนี้คือการเอาลูกสูบออกนะครับของ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งที่เราจะต้องทำคือทำอะไรครับ ช่างเอ็ม อ่ะเดี๋ยวทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
ถอด ถอด
ตัวรีด
ตัวรีดครับ
อ่ะถอดตัวรีดครับ อ่ะตัวรีดแล้วก็
ตัวดักครับ
ตัวดักที่อยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนะครับน็อตคลายน็อตข้างบนใช่ไหมครับ
บางรุ่นก็มีอยู่สามตัวอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
บางรุ่นก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ
เป็นบางคันมา
ครับบางคันจะมีตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้มีสองข้างเนาะ
ครับ
แล้วต่อไปก็มีเหงือกปลาหมอใช่ไหมครับที่เราต้องถอด
ครับเบอร์สิบสี่
อ่าน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ เหงือกปลาหมอ
แล้วก็ถอดใบมีดครับ
แล้ว อ่า ถอดใบมีดนะครับ แล้วชุดข้างหน้า อ่า เดี๋ยวให้ช่างเอลมาบอกนะครับ ชุดข้างหน้าเราต้องถอดอะไรนะเมื่อกี้
ถอด
นะครับ ถอด
ไม้ครับ
ไม้มันจะมีไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม้ตัวนั้น
นี่
นะครับ
เบอร์สิบใช้กุญแจเบอร์สิบสามครับ
อ่า เบอร์สิบสามครับ ไม้วางลักษณะไหนครับ ไม้ตัวนี้
วางนี้ครับ
อ๋อ นะครับ อ่า แบบนั้นนะครับ ทีนี้พอเราถอดไม้เสร็จ
ก็ถอดตัวนี้ครับใช้กุญแจเบอร์สิบหกกับสิบแปด
อ่า สิบหกกับสิบแปดนะครับ ตัวนี้ถอดออกนะครับ แล้วก็ต้องไป
คลายรางครับ
อ่า คลายรางข้างนะครับ ถ้าสมมติว่าคลายรางข้างแล้วมันเอาลูกสูบ
แล้ว
ยังออกไม่ได้เราต้องไป
ก็ คลายคลายรางข้างล่างเนี่ยครับมันจะ
รางข้างล่างอีกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แต่อย่าลืมอย่าลืมมัดอะไรไว้นะครับ อันนี้ตัวอะไรนะ ตัว U ใช่ไหมครับ
ตัวดักตัวสวยครับ
อย่าลืมมัดตัว U ไว้เพื่อดึงกระสวยลงใช่ไหมครับ
ครับเพราะเราไม่ได้ถอดตัวอยู่ออก
ครับ ถ้าเราถอดตัว U ก็ไม่ต้องมัดนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับในการเอาลูกสูบออกนะครับ คือต้องถอด อะไรบ้างนะครับ ตามรายการที่บอกไปนะครับ ก็ลองนะครับ เอาไปถอดของเครื่องตัวเองดูได้นะครับ ใครที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านลุงหงานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ที่ตั้งนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะ กมที่สิบเก้า บ้านตะเขานะครับ
เอ๊ะช่างช่างคนนั้นทำไมทำไมทำไมต้องหลบกล้องด้วยช่างคนหนึ่ง
สำหรับคลิปวิดีโอการถอดลูกสูบของ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ